ด่วนครับมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ให้ขยายเวลายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้หักณที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับให้ขยายออกไป3 เดือน อันนี้ก็ข่าวจาก กรมสรรพากรนะครับ เลขที่ข่าวปชส 19/2564 วันแถลงข่าวครับ26 มกราคม 2564 ครับ นายอาคมนะฮะเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบการขยายเวลายื่นแบบและชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย และภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเพื่อช่วยเหลือประชาชน กว่า 10.3 ล้านราย ที่ยื่นแบบภงด 90 และภงด 91 และผู้ประกอบการที่ยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีเงินได้หักณที่จ่าย กว่า 5.1 แสนรายให้มีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจกว่า 265,700 ล้านบาท นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศอธิบดีกรมสรรพากรกล่าวเพิ่มเติมว่าการขยายเวลายื่นแบบให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการดังกล่าวเพื่อดูแลและเยียวยาการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับโดยการขยายเวลายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้แก่ประชาชนในระบบประมาณ 10,600 ล้านบาทและการขยายเวลายื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีเงินได้หักณที่จ่าย จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการประมาณ 255,100 ล้านบาทโดยมีรายละเอียดการขยายเวลายื่นแบบดังต่อไปนี้ครับ 1. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปีภาษี 2563 แบบภงด 90 และแบบภงด 91 ที่ต้องยื่นแบบภายในวันที่ 31 มีนาคม 2564 ให้ขยายเวลาออกไปถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เฉพาะแบบที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะนั้นอย่าไปสับสนนะครับที่ยื่นโดยกระดาษยังยื่นเหมือนเดิมนะฮะ 2ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายแบบพงด1แบบพงด2แบบพงด3แบบพงด53และแบบพงด54ขยายเวลายื่นแบบถึงวันสุดท้ายของเดือนที่ต้องยื่นแบบโดยให้เริ่มขยายเวลาสำหรับการยื่นแบบในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2564 เฉพาะแบบที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ถ้ายื่นโดยกระดาษก็ต้องยื่นเหมือนเดิมนะ 3 ภาษีมูลค่าเพิ่มแบบพพ30แบบพพ36ขยายเวลายื่นแบบถึงวันสุดท้ายของเดือนที่ต้องยื่นแบบ สมมุติว่าเคยยื่นแบบวันที่10ของเดือนนะครับ ก็ให้ถึงวันสุดท้ายของเดือนนั้นนะที่ต้องยื่นแบบนะครับ โดยให้เริ่มขยายเวลาสำหรับการยื่นแบบในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2564 เฉพาะแบบที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ต เท่านั้นนะครับ ถ้ายื่นแบบโดยกระดาษเหมือนเดิมก็ต้อง ใช้กำหนดเวลาเดิมนะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวสรุปว่าการขยายเวลายื่นแบบทางอินเทอร์เน็ต เป็นการสนับสนุนการทำธุรกรรมทางภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์จากที่บ้านหรือ Tax from Home ช่วยลดความแออัดและความเสี่ยงจากโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งช่วยเพิ่มสภาพคล่องในมือประชาชน และผู้ประกอบการให้มีมากขึ้นและนานขึ้นโดยไม่ได้กระทบ กับการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล อย่างไรก็ดีกระทรวงการคลังต้องบริหารจัดการกระแสเงินสดเพื่อให้สอดคล้องกับระยะเวลาการชำระภาษีที่เลื่อนออกไป ก็ต้องขอย้ำนะครับสำหรับการขยายเวลาในครั้งนี้นะฮะ ขยายเวลาการยื่นแบบของปีภาษี 2563 ที่ท่านต้องยื่น ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคม 2564 นี้นะครับ ปีอื่นๆนี่ก็ว่ากันใหม่นะครับเพราะว่าถ้าสถานการณ์โควิดกลับเข้าที่เข้าทางก็คงจะต้องไปยื่นแบบเหมือนเดิม และก็ขยายเวลาให้สำหรับผู้ที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ยื่นแบบโดยใช้กระดาษไปยื่นแบบที่สำนักงานสรรพากรอำเภอสรรพากรจังหวัดหรือสรรพากรเขตก็ตามนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดิมครับไม่ขยายเวลาให้นะครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ